สงครามยืดเยื้อเขมรไทยระเบิดเวลาลูกใหญ่ของจริงคือวิกฤตเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไทยสายป่านยาวกว่าเขมร ก็จริง แค่สงคราม ห้า วันรัฐมนตรีคลังแถลงเสียหายหมื่นล้านแล้วเขมรจะเป็นเท่าไหร่ในระยะยาว จากแหล่งข่าวธนาคารโลกและ ไอ เอ็ม เอฟ บอกเหตุการณ์ระเบิดเวลา เศรษฐกิจเขมรกำลังจะล้ม ปมเงินสำรองเหลือเวลาไม่ถึง เก้าสิบ วัน สวัสดีครับผมวิวัฒน์เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยท่านสสดรสุนัยและทีมงานช่อง Sunai TV Sunai Fanclub สองวิกฤตกำลังเดินทางคู่ขนานเข้าสู่จุดแตกหัก ทางเศรษฐกิจเงินสำรองระหว่างประเทศของกัมพูชากำลังร่วงลง เหลือเวลาไม่ถึง เก้าสิบ วัน ยิ่งโลกกำลังเปิดโปงรายได้หลักกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เขมร เกิดจาก call center และอาชญากรรมข้ามชาติ วันนี้ก็ถูกสกัดยิ่งทำให้เงินค่าใช้จ่ายของฮุนเซนยิ่งง่อนแง่นจนกระทั่งไม่มีงบประมาณจ้าง เก็บศพทหารตามชายแดน ดังนั้นจงฟังทางนี้ก่อนความเชื่อมั่นจะพังทลาย ทางการเมืองและความมั่นคงความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาปะทุรุนแรง จนกองกำลังทั้งสองฝั่งต้องขยับหมากเงียบๆบนพื้นที่พิพาทและในเกมนี้ไม่มีใครช่วยฟรี การบริหารประเทศของฮุนเซนผู้นำที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานของกัมพูชา กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายทศวรรษ ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ระบุว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของกัมพูชา อยู่ในภาวะวิกฤตถึงขีดสุดคาดการณ์กันว่าอาจมีระยะเวลาเหลือให้ใช้ไม่ถึง เก้าสิบ วัน ก่อนที่จะไม่สามารถพยุงค่าเงินและระบบเศรษฐกิจได้อีกต่อไป วิกฤตการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่เป็นระเบิดเวลาทางการเมืองที่อาจสั่นคลอนรากฐานอำนาจของตระกูลฮุนเซนทั้งหมด คำถามสำคัญคืออะไรคือสาเหตุของวิกฤตครั้งนี้ นักวิเคราะห์ชี้ตรงไปที่การพึ่งพิงการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีน ซึ่งหลายโครงการไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้ และทิ้งภาระหนี้สินมหาศาลไว้ ขณะที่การบริหารประเทศแบบรวมศูนย์อำนาจทำให้การตัดสินใจทางเศรษฐกิจเป็นไปอย่างล่าช้าและขาดประสิทธิภาพ จนกระทั่งเงินทุนสำรองของชาติเริ่มร่อยหรอลงทุกขณะ ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาหมากที่ถูกหยิบขึ้นมาใหม่ เมื่อสถานการณ์ภายในประเทศร้อนระอุ การหันเหความสนใจของประชาชนไปสู่ปัญหาภายนอกจึงเป็นยุทธวิธีที่ถูกนำมาใช้เสมอ และสำหรับกัมพูชาปัญหาที่ใกล้ตัวที่สุด และสามารถฉุดกระแสชาตินิยมได้ง่ายที่สุด ก็คือความขัดแย้งตามแนวชายแดนกับประเทศไทย ในอดีตเราได้เห็นมาแล้วหลายครั้งที่ความตึงเครียดตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหาร ถูกจุดขึ้นในช่วงที่ผู้นำกัมพูชาต้องการรวบรวมเสียงสนับสนุนจากประชาชน การที่รัฐบาลกัมพูชาอยู่ในภาวะจนมุมทางเศรษฐกิจ อาจจะมีความพยายามที่จะสร้างความขัดแย้งทางอธิปไตยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อน หรือการเคลื่อนไหวทางการทหารที่ยั่วยุตามแนวชายแดน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่เข้มแข็งและกล้าเผชิญหน้ากับต่างชาติ อนาคตของภูมิภาคที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย เกมการเมืองครั้งนี้ไม่มีใครช่วยฟรี ในขณะที่กัมพูชาเองกำลังเผชิญกับวิกฤตที่หนักหน่วง ภูมิภาคนี้ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดว่า การตัดสินใจของสมเด็จฮุนเซนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด จะพยายามหาทางออกทางการทูตและเศรษฐกิจอย่างสันติ หรือจะเลือกใช้หมากทางการเมืองที่เสี่ยงต่อการปะทะตามแนวชายแดนเพื่อเอาตัวรอด ประเทศไทยในฐานะประเทศใกล้ชิดติดกันที่สุด ไม่สามารถมองข้ามสถานการณ์นี้ได้ เราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทุกความเป็นไปได้ ทั้งในเชิงการทูต การเจรจา และความมั่นคงทางชายแดน เพราะในเกมเศรษฐกิจและการเมืองระดับประเทศนี้ ไม่มีของฟรี และราคาที่กัมพูชาต้องจ่าย อาจไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่คือความมั่นคงของชาติ และอนาคตของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริงครับ เราไม่อาจจะเอาแผนที่เขมรออกจากแผ่นดินไทยได้ฉันใด และใครที่คิดว่าจะก่อสงครามบุกเขมรให้เสร็จเด็ดขาดด้วยความคลั่งชาติ ก็จะกลายเป็นทำลายชาติฉะนั้น
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai ทีวี ช่อง Sunai Fanclub เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ